สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะที่ Star Beauty นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสี High Lip กันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเอาสี High Lip มาให้ดูนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว Star ได้ทำผมให้ลูกค้านะคะ เป็นสีปิดผมขาวที่ออกค่อนข้างที่จะบลอนด์นะคะ ที่นี้สี High Lip มีหลายแบบมากๆนะคะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ เดี๋ยว Star จะมาอธิบายด้วยนะคะ แล้วก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ สี High Lip เนี่ยปิดผมขาวได้ด้วย แล้วก็ทำเป็นสีบลอนด์ได้ในขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ ง่ายมากๆ ถ้าคุณมีสีผมที่เข้มแบบสตาร์นะคะ หรือว่าสีผมที่ค่อนข้างที่จะมีความน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะ ก็ใช้สี High Lip ได้ ข้อสำคัญนะคะ สี High Lip เขาผสมกับไฮโดรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ สี High Lip ที่ใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเฉดสีที่ทำแล้วไม่ค่อยติดส้มมาก แต่ยังเป็นคงสีแชมเปญ สีบลอนด์อะไรแบบนี้นะคะ สตาร์มีมา สาม สีนะคะ วันนี้มาแนะนำนะคะ ก็จะมีสีพวกนี้นะคะ ก็จะเป็น สิบสองทับหนึ่ง สิบสองทับหนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สิบสองทับแปดเก้า แบบนี้เนาะ วิธีการใช้ใช้ผสมกับไฮโดรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ สอง เท่านะคะ แล้วก็ใช้สี หนึ่ง หลอด หกสิบ กรัม ใช้ไฮโดรเจน สิบสองเปอร์เซ็นต์ หกสิบ กรัม แบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะดูที่รูปนะคะ ก่อนทำผมจะโคนดำนะคะ แล้วก็พอหลังทำนะคะ สีเขาจะออกบลอนด์นะคะ ไว้เวลาเต็มที่นะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าคือสี High Lip เนี่ยเขาจะ ทำการเปิดเกล็ดผม แล้วก็ดึงเม็ดสีออกมาเยอะๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะทำสีแบบเอาสีที่เป็นตัวโทนนะคะ ลงไปฝังอยู่ในเม็ดสีในขั้นตอนเดียวกันเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้ผงฟอกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูผมนางแบบกันเนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็คือเทคนิคการปิดผมขาวหรือว่าทำสีแฟชั่นนะคะ ที่หลายๆคนยังไม่ทราบนะคะ สตาร์ก็เลยเอามาบอกกับคุณผู้ชมนะคะ สำหรับใครที่ มีสีผมค่อนข้างที่จะเข้มมากๆ แล้วอยากให้เขาแบบว่าเป็น Special Blonde ขึ้นมาเลยนะคะ ก็ตัวนี้สามารถที่จะใช้ได้เนาะ จริงๆอ่ะมันมีหลายยี่ห้อมากนะคะ อันนี้ก็เป็นสีของเวล่าเนาะ เวล่า Koleston Perfect นะคะ ตัวนี้เป็นสีถาวร ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงนะคะ เดี๋ยวจะใส่วิธีการใช้นะคะ วิธีส่วนผสมผสมส่วนที่ เราจะใช้สีเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนเท่าไหร่ไว้ในช่องคำอธิบายด้านล่างนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ สตาร์ก็มีมาให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะคะ กับคลิปเกี่ยวกับการทำสีผมนะคะ วิธีการทำทำยังไงนะคะ ก็ไปดูได้ใน playlist ต่างๆนะคะ แล้วก็วิธีการแบ่งสีผมนะคะ อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แบ่งช่อผมในการทำสีต่างๆเนาะ ใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าอยากจะถามคำถามอื่นๆเกี่ยวกับสีผมนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ หรือว่าใครที่อยากดูคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการ ตอบปัญหา คำถามต่างๆที่ส่งเข้ามานะคะ สตาร์จะทำเป็นคลิปเป็นมินิคลิปไว้ให้นะคะ ในเพจ Star Beauty นะคะ ใน Facebook ลองไปกดติดตามแล้วก็ไป ค้นหาดูได้นะคะ ดูหัวข้อว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า ลองคลิกเข้าไปดูนะคะ คลิปประมาณ หนึ่ง นาที ไม่เกิน สอง นาทีแบบนี้นะคะ คุณก็จะได้คำตอบที่รวดเร็วทันใจนั่นเองค่ะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ